กราบสวัสดีชาวไทยทุกทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองคนเดิมนะครับ โอเควันนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม Mini World ไม่ใช่ โอ้โห ไม่ใช่ Roblox แล้วนะแต่เป็น Mini World นะครับผม ไม่ใช่ไม่ใช่ Mini World Friday Night Funkin' วันนี้เราจะมาเล่นสาม mod สุดโหดกันนะครับผมนี่หนึ่งหนึ่งสอง เอา แว่น แล้วก็สามนะครับ นี่เออผมไม่เอาดีกว่าผมเอาตัวนี้นะครับผม เป็น Hangman เวอร์ชันติดโรคอะไรนะ โรคฮิปปี้ corrupt นะครับผม คอร์รัปชันไม่ใช่ corrupt นะแต่เป็น corrupt <laughs> อะไรวะเนี่ย corrupt เป็นกริช corrupt นะครับผม ไอไอโรค corrupt นี่เป็นโรคที่แบบดังมากเพราะฉะนั้นคิด เก็บไป โอ้ ดูเสียงก่อน มีเสียงรบกวนหน่อยนะคลิปนี้นะฮะ อาจจะสั้นไปนิดนึง ลายตายตรงลูกศรไอ้ลูกศรอะไรนะเขาเรียกว่า ลูกศรล่องหนประมาณนั้น ลูกศรเขาอะ ผมละสายตาไม่ได้เลย โอเคยังหาได้อยู่ เอาจริงแอบยากนะเนี่ย กูภาพสิบห้าตัวเลย
What?
บ้า เฮ้ยแล้วคุณลูกศรน่ากลัวจังลูกศรลงอ่ะ โอ้โหแบบมีเสียงช็อตนะครับ สมชื่อกริชช็อตจริงๆ <laughs> อ่า คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมสั้นๆนะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆตลอดนะครับ คลิปนี้ก็ขอบ๊ายบายครับผม